ดีพี่น้อง สุขุสุขพี่น้องเด้อ ยามอากาศตอนแลงพี่น้อง ฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เบิ่งผักพี่น้อง ป๊าดเด้อ เริ่มใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ผักบัวก็งาม หอมบัวพี่น้อง ต้นมะม่วงก็เป็นยอดแล้ว เบิ่งทางนี้ โอ๊ย ต้นมะเขือพี่น้อง ทางนี้ก็ปลูกต้นหมากสาลีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย 10 คมอยู่นี่ ทางพุ้นก็มีต้นมะเขืออีกได้ ผักทางนั้นก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง เป็นยอดแล้ว งามแล้วพี่น้อง เบิ่งหมากโมพี่น้อง ป๊าดเจ้า สองหนาน สี่หนานพี่น้อง ไปเบิ่งแม่เฒ่าหมอนเพิ่นเฮ็ดหยังในเฮือนครัว เฮ็ดหยังแม่
สบายดีพี่น้อง ทอดหมูกระเทียม กินตอนแลง อันนี้ก็แกงมื้อเที่ยง
เด้อ ทอดหมูเท่านั้นถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อซ้ำพี่น้อง
แกงเนื้อมื้อเพลนี่ใส่ดอกกะหล่ำ ทอดหมูหากะแล้วเมื่อกี้ยังฮ้อนๆอยู่ กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ
หมากหุ่งกะเริ่มเป็นหมากหลายแล้วพี่น้อง จะได้กินตำส้มตำแบบแซ่บๆเลยพี่น้อง หมากหุ่งยาว โอ้ย หมากหุ่งยาวกำลังป่ง ต้นหมากนาวก็เริ่มเป็นใบได้พี่น้อง แต่เก่ามันเหี่ยน มื้อนี้บ่มีบ้งมากัดได้พี่น้อง เริ่มเขียวแล้วต้นนี้ มันคือตัวอื่นเลยพี่น้อง หมากนาว ตัวนี้ก็เริ่มใบบ่อยากมีเป็นลายปานใด ก็เริ่มป่งใหม่ แต่เก่ามันเป็นหมากความมางามเป็นดอกพี่น้อง ทางนี้ก็งามนะพี่น้อง ดอกกุหลาบก็ตายเบิดแล้ว ฝนตกใส่มัน น้ำหลายโพด ก็เลยตาย เปื่อยตาย ดอกหมากกระเจี๊ยบนี่ เอาไปแกะแล้วพี่น้อง เอาไปแกะตากแดดแล้ว ไปเฮ็ดน้ำกิน จักมื้อใดแหละ เฮ็ดตากแดดแล้วเพิ่นสิเฮ็ดคั้นน้ำกินบ่ จักนำเพิ่น เพิ่นไปเอานะ คุ้มหัวสิงไคกะพี่น้อง งามได้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ ไผก็มาอยากได้กัน เด้พี่น้อง ต้นหมากสาลีตัวคิงเว้าว่ามี 10 คม มันกำลังอันนั้น ป่งหมากเขืออันนี้ นกก็ฮ้องวนแซวอยู่พี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนก็เต็มดวงเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ ใสงามเด้อพี่น้อง เดือน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคน ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ มาเด้อ ข้าวแลงเด้อ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวตอนแลงนำกันพี่น้องเด้อ เอฟซีทุกคนที่น่าฮัก
มาเด้อ กินข้าวนำกัน
ทอดหมูใส่กระเทียมพี่น้อง
ทอดหมูกระเทียม ทอดหมูกระเทียมแล้วก็แกงเนื้อมื้อเช้านี่ล่ะ ใส่อันนี้แหละ โอ้ย ดอกไผ่ไต่เนาะ แดดแมงไม้ตกใส่เนาะ มาเด้อ อันเล็บแม็กกี้ ซาลี่ ครีม ขาวเมือเด้อล่ะเด้อ ลูกๆหลานๆเมิดทุกคนเนาะ เอฟซีที่ฮักแพงเมิดทุกคน ใส่อยู่ ใส่ซีอิ๊ว กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ข้าวแลงเด้อ มา มากินนำกัน ขอบอกขอบใจลูกๆหลานๆที่อยู่ข้างๆเนาะ ที่เข้าใจแม่หมอนแนวใด ขอบใจเด้อ สิ่งทุกอย่าง เด้อเป้าเอ้ย ขอน้องเด้อเป้า กินข้าวเด้อ ผัดหมูกระเทียมเอ้ย นกก็หลายๆ มันนอนในกกม่วงใกล้ๆพี่น้องเอ้ย เป็นเสียงนก เหมือนสิย้ายดอกไผ่ค่ะ แมงไม้ตกใส่
ย้ายดอกไผ่พี่น้อง
ดอกไผ่เซิงพาข้าว แมงไม้ ข้าวผู้นี้ผู้กินเต็มติ๊บคือเก่า ผู้กินข้าว กินบ่รีบจิบจับ นึกกินพอสิได้ อื่นแม่สิผัดผักกิน ผัดแต่ผัก บ่ต้องใส่เนื้อ
ผักบุ้ง
ผัดผักรวมมิตร ดอกผักกะยัง เดี๋ยวจะเอามาหุงเลย ผัดผักกินเจ กินอาหารเจมื้ออื่น ลวกผักแซ่บ อากาศพอดีพี่น้อง บ่ได้หนาวนะ ฮ้อนมื้อนี้ค่ะ อากาศฮ้อน บ่หนาว เดิกๆ มาพุ้นแหละจั่งเย็นแน่ พอหำเมือแล้วก็เย็นสบายบาดนี้ กินแต่สองหลาน <laughs> เย็นข้างนะ คันลูกหลานเมือแล้วก็เย็นข้าง คันลูกมาอ้อมข้างอ้อมแอวคันใดคือว่าอุ่นในใจนี่ คันลูกเมือแล้วก็เป็นสว่างสเว เป็นค่อยๆ แง่งๆ เนาะ ยำขี้หิน ยำข้าวขี้หิน
ว่าเขาขี้หิน
แซ่บบ่ลูกแกง
แซ่บ
มื้อเพลนี่ก็บ่เห็นซุมเจ้ากินอีหยังเลย ตักแกงมาเต็มถ้วยยังคือเก่า แม่เจ้าก็บ่กินอีหยัง ตอนเที่ยง มีผู้กินเจ้าก็บ่กิน
เฮาก็ซื้อกับข้าวกินนี่อยู่โรงเรียนจ้ะ หว่าง 9 โมง
ซื้อหยังกิน
ทอดขาไก่
ทอดขาไก่ ซื้อกินโรงเรียน
บ่อยากเข้าไปได้
คันพ่อจังบ่อยากเข้าได้
จ้ำกระเทียม
กินโรงเรียนอิ่ม มาเฮือนบ่อยากเข้า ฮ้อนแบบนี้ไปแก่เขียดน้อยเด้ เดือนแจ้งไปแก่เขียดน้อย ได้เลยพี่น้องเอ้ย แก่เขียดยามกลางคืน เดี๋ยวนี้จักมันสิมีหรือบ่นะ ตะกี้นั่น แต่คราวสมัยแม่หมอนยังหนุ่ม เดือนแจ้งนะ เอามุ้งไปแก่เขียดอยู่ไฮ่นา โอ้ย เขียดขาคำ เขียดโม่ เขียดน้อย ได้บาดละถ้วย
แก่ คลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อ เลยกดไลค์กดแชร์ช่อง
บาย
น้องน้ำคิงมาพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย